ลักษณะแห่งอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ อานนท์อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัยเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ภิกขุในกรณีนี้เพราะเห็นรูปด้วยตา อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของหยาบๆ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและประณีต กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว นั้นย่อมดับไป ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไป เร็วเหมือนการกระพริบตาของคน ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งรูปที่รู้แจ้งด้วยจักขุ อานนท์ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุในกรณีนี้เพราะได้ยินเสียงด้วยหู อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของหยาบๆ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและประณีต กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว นั้นย่อมดับไป ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนการดีดนิ้วมือของบุรุษผู้มีกำลัง ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งเสียงที่รู้แจ้งด้วยโสตะ อานนท์ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุในกรณีนี้เพราะได้ดมกลิ่นด้วยจมูก อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของหยาบๆ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและประณีต กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วนั้นย่อมดับไป ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนหยดน้ำตกจากใบบัวส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งกลิ่นที่รู้แจ้งด้วยฆานะ อานนท์ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุในกรณีนี้เพราะได้ลิ้มรสด้วยลิ้น อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของหยาบๆ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและประณีต กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วนั้นย่อมดับไป ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนการถ่มน้ำลายของบุรุษผู้มีกำลัง ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งรสที่รู้แจ้งด้วยชิวหา อานนท์ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุในกรณีนี้เพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของหยาบๆ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและประณีต กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วนั้นย่อมดับไป ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนการงอแขนหรือเหยียดแขนของบุรุษผู้มีกำลัง ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์นี้แลเราเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งโผฏฐัพพะที่รู้แจ้งด้วยกาย อานนท์ข้ออื่นยังมีอีก ภิกขุในกรณีนี้เพราะได้รู้แจ้งธรรมด้วยใจ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจก็เกิดขึ้น ภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้ ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นของหยาบๆ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและประณีต กล่าวคืออุเบกขาดังนี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจที่เกิดขึ้นแล้ว นั้นย่อมดับไป ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับไปเร็วเหมือนบุรุษผู้มีกำลัง เทน้ำสองสามหยดลงบนกระทะเหล็กที่ร้อนจัดอยู่ตลอดทั้งวัน ส่วนอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์ นี้แลเราเรียกว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งธรรมที่รู้แจ้งด้วยมโน